มีใครอยากทำชั่วบ้าง เราถามจริงๆนะ มีใครอยากทำชั่วบ้าง ในความเป็นคนเนี่ยไม่มีใครอยากทำดีนะหรือไม่มีใครอยากที่จะทำชั่วนะ อะไรบังคับให้เขาทำชั่ว ความหิวนี่แหล้ว ความหิวนี่แหล้วการเอาตัวรอดนี่แหละ นะเพราะเราทำดีไปมันก็เท่านั้นเด้ เหมือนว่าเสียเปรียบอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ย เห็นไหม แต่ คำว่าความดีเนี่ยมันไม่สามารถเปรียบได้กับมูลค่าของทองคำหรือเงิน เห็นไหม เพราะความดีมันเป็นสมบัติของใจ ทำได้ยากที่สุดเลย สิ่งเนี้ยมันไม่ใช่มูลค่าของเงินหรือทองคำ ถ้าพูดเรื่องกรรมนะเรื่องของใจนะ แต่ว่าสรรพสัตว์เนี่ยถูกบีบคั้นอยู่ด้วยความหิว เห็นไหม ความหิวความโลภ เราต้องเอาตัวรอดเราก็เลยเบียดเบียนคนอื่นได้ปล้นคนอื่นได้เด้ ขอให้ตัวเองรอด แต่ถามว่าอยากทำอย่างนั้นไหม พื้นฐานไม่มีใครอยากทำชั่ว พื้นฐานเลย เพียงแต่ หลงทางการเอาตัวรอดของคน เหมือนแมวนะเห็นไหม ทำไมแมวต้องไปขโมยด้วยจริงไหม แมว เอาตัวรอด หามาให้ลูก แมวไปขโมยโดนเขาตีด้วยเจ็บขาอีกต่างหาก ไม่รู้เรื่องนะ รู้แต่ว่าเอาตัวรอดแล้วก็หามาให้ลูกภพของความหิวมันทุกข์นะ ทุกข์จริงๆคนไม่ทุกข์ไม่รู้หรอกคนที่จนตอกแล้วถึงทำชั่วได้อย่างน่าอัศจรรย์ เพราะความเห็นแก่ตัว เพราะความหิวเพราะความมืด นะ แล้วก็มีความโลภซุกซ่อนอยู่ในใจของคนที่มีไม่เคยพอเด้ มีไม่พอก็โลภคนที่มีความโลภก็ออกกลอุบายเบียดเบียนคนอื่นได้อีก คนจนอยู่แล้วก็เบียดเบียนได้อีกแม้กระทั่งคนตายก็เบียดเบียนได้อีกถ้าได้โลภแล้วนะ นั่นแหละไฟของความโลภที่แผดเผาสรรพสัตว์อยู่